คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน เดือนนี้นะคะมีเงินเข้าหลายรายการ ช่วงวันที่ 8 แล้วก็วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะคะ มีเงินอะไรเข้าบ้าง เดี๋ยวเราไปเช็ครายละเอียดกันเลยนะคะ ก่อนติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลจากทางช่องนะคะ มาดูวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นะคะว่ามีเงินอะไรบ้างนะคะสำหรับวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นี้มีเงินเข้าอยู่ 4 รายการนะคะ อันดับแรกเป็นเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีเงินโอนเข้าบัญชีนะคะ ซึ่งจะได้ 10,000 บาทในรอบนี้นะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 ในเดือน เมษายนที่ผ่านมานะคะ เดือนนี้ท่านก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะ รายการที่2นะคะก็จะเป็นเงินเบี้ยผู้พิการนะคะ เดือนละ 800 บาท ซึ่งท่านก็จะได้รับในวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 นี้เช่นกันนะคะ ในส่วนของเบี้ยผู้พิการนะคะ จะเพิ่มจาก 800 เป็น 1,000 บาทนะคะ ก็รอช่วง 1 ตุลา 2563 เป็นต้นไปนะคะ รายการที่3นะคะ เงินผู้สูงอายุนะคะ เป็นเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ 600 ถึง 1,000 บาทนะคะ ซึ่งจ่ายตามขั้นบันไดนะคะ ตามอายุของผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ รายการที่4นะคะ ก็จะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาทนะคะ ซึ่งมอบให้กับเด็กแรกเกิดที่พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ไปลงทะเบียนและได้รับสิทธิ์นะคะ ซึ่งจะให้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปีนะคะ เดือนละ 600 บาท ซึ่งปกติแล้วนะคะสำหรับเงินผู้สูงอายุนะคะ เบี้ยผู้พิการ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ จะจ่ายทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ แต่เดือนนี้ก็จะเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นนะคะ เป็นรับเงินวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 ในส่วนของเงินที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคนนะคะ ซึ่งจะมีการแจกเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเด็กแรกเกิดนะคะ จนถึงอายุ 6 ปี ซึ่งจะเพิ่มให้คนละ 1,000 บาทนั้นนะคะ ก็ต้องรอสรุปแน่ชัดก่อนว่าจะแจกให้วันไหนนะคะ ซึ่งก็น่าจะประมาณเดือนนี้นะคะ เพราะว่าทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ จะทำการสำรวจให้เสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะคะ หลังจากนั้นก็น่าจะมีข่าวดีนะคะ หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ หรือว่าทราบวันจ่ายเงินที่แน่ชัดนะคะ ทางช่องคุณแม่แชร์เรื่องก็จะได้นำมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบต่อไปสำหรับในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะคะ ก็จะเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ซึ่งก็จะได้มีการทยอยเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป และเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะคะจำนวน 50 ถึง 100 บาทสำหรับผู้สูงอายุนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเงินนี้สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ก็เป็นรายละเอียดนะคะ เงินเข้าในวันที่ 8 แล้วก็วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะ ทุกท่านก็ลองเข้าไปเช็คดูนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ หากมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีข้อมูลข่าวสารเปลี่ยนแปลงใหม่อย่างไรนะคะ ทางช่องก็จะได้นำมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบต่อไป ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ